เดี๋ยวไปเร็ว ไป
เฮ้ยยังไม่ทันไรเลยรีบไหนเนี่ย ขอใหม่อีกทีได้ป่ะอีกทีอีกที
โอ๊ยเวียนหัว
แล้วก็มึนปะ
อีกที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 
เอากิ้งกลับไปกิ้งกลับไปกิ้งกลับไปปอมาตั้งต้นตรงนี้
ขออีกทีขออีกที เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดไฟหน่อยเดี๋ยวป่ะ
ไม่ไหวแล้วเวียนหัว
ฉันเมาแล้ว
ดูสภาพดูสภาพ
เฮ้ยเสียงสวยเสียงสวย
รู้แล้วว่าคืนนี้เรา
พี่มานะ
พี่มันจะถ่ายอะไรอ่ะ
ก็ ไม่ต้องเปลืองเหล้าเราก็ทำแบบนี้จะได้เมากัน พี่เอ๋จะได้ไม่ต้องไม่เมาแบบ
พี่ เดี๋ยวกิ้งกลับมานะ
ไป
หนึ่งสองสามเอ้ยพี่ใจเย็นรีบไปไหนล่ะเจ๊ให้พร้อมๆกันดิ
เขาก็เมาแล้ว
เราเล่นอะไรกัน
พี่เอ๋อาจจะแบบว่ากินเหล้าไม่ได้แต่ว่ารู้วิธีทำให้พี่เอ๋เมาแล้ว
แล้วเดี๋ยวพี่เจ้าของก็เดินเข้ามาบ้านแล้วก็
เร็วหนึ่งสองสาม
หัวจะจบ
โอ๊ยไม่ไหวเวียนหัว
มันเวียนหัวมากพี่เปิ้ลลองมาทำเลยนะ
ลูก
ก็สมใจตากล้องกันหรือยังคะ
นี้จุงทุเรศมากเลย ทุเรศมากเลย
อ้ายอุบาทเอามาดูดิ